เมื่อกล่าวถึงคนญี่ปุ่น สิ่งหนึ่งที่คนทั่วโลกขนานนามกันว่าเป็นสิ่งที่สุดยอดที่สุดอย่างหนึ่งก็คือ คนญี่ปุ่นเป็นคนที่เรียกว่ามีวินัยที่ดีเยี่ยมที่สุดชนชาติหนึ่งของโลกทีเดียว เป็นเพราะอะไรทำไมคนญี่ปุ่นถึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีวินัยสูงมากๆในโลกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังนะครับใน 3 ข้อพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ สำหรับ ความมีวินัยของคนญี่ปุ่นที่เรียกว่าได้รับการขนานนามในโลกนั้นเนี่ยจริงๆถ้าวิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับในปัจจัยหลักๆเลย ซึ่งเราสามารถอาจจะนำออกมาเป็นกรณีศึกษา แล้วก็ใช้ปรับปรุงนะครับหรือวางแผนในการพัฒนาวินัยให้กับคนในแต่ละประเทศต่างๆได้เช่นเดียวกันนะครับขอแบ่งออกเป็น 3 ปัจจัยหลักๆ 1 คือเป็นในเรื่องของความเข้าใจนะครับกับคำว่าวินัย ถ้าเกิดว่าคนทั่วๆไปเนี่ยเมื่อพูดถึงวินัยก็อาจจะหมายถึงว่าการที่เราเคารพในเรื่องของกฎเกณฑ์กติกานะครับปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคม หรือกฎระเบียบอะไรบางอย่างที่มีการกำหนดหรือบัญญัติเอาไว้นะครับอย่างในยกตัวอย่างเช่น เมื่อพูดถึงการมีวินัยจราจรก็คือเป็นคนที่ขับขี่ยวดยานพาหนะหรือเดินสัญจรนะครับโดยเคารพกฎเกณฑ์การจราจรอันนี้ก็ถือว่ามีวินัยจราจรนะครับหรือว่าเป็นคนที่มีวินัยทางด้านการทำงานก็คือเป็นคนที่มาเริ่มงานนะครับเลิกงานตรงเวลานะครับพักช่วงอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นคนที่รักษาเวลาส่งงาน หรือว่ามีการนำเสนอผลงานอะไรที่เป็นไปตามระเบียบหรือว่าข้อกำหนดนะครับหรือความคาดหวังของในสถานที่ทำงานต่างๆ อันนี้ก็ถือว่ามีวินัยในการทำงานนะครับถ้าจะบอกว่าเป็นคนที่มีวินัยในตัวเองเนี่ยนะครับก็คืออาจจะเป็นคนที่ มีการแบ่งเวลานะครับแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสมดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเรื่องของครอบครัว เรื่องของการดูแลสุขภาพต่างๆ เรื่องของการเก็บเงินเรื่องของการวางแผนอนาคต ก็คือในแต่ละคนวินัยในแต่ละคนของตัวเองนั้นก็จะอาจจะมีความแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนนั้นเนี่ยจะตั้งเป้าหมายหรือจะวางหรือจะคาดหวังอะไรไว้นะครับทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นคำว่าวินัย ซึ่งแน่นอนครับในประเทศเราคนไทยส่วนใหญ่ก็มีความเข้าใจในเรื่องของวินัยที่ไม่แตกต่างกัน แต่ความแตกต่างของคนญี่ปุ่นที่เป็นความเข้าใจต่อคำว่าวินัยเนี่ยนะครับเขาไปอีกหนึ่งขั้น คือเขาไม่ใช่แค่ว่ามันมีกฎเกณฑ์กติกาแล้วเขาต้องปฏิบัติตาม แต่เขาย้อนคิดกลับไปทำความเข้าใจถึงรากฐานว่ากฎเกณฑ์กติกาต่างๆ เหล่านั้นเนี่ย มันถูกบัญญัติขึ้นมาเพราะอะไรนะครับ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการสัญจรนะครับการปฏิบัติตามกฎจราจรต่างๆ ก็ดี การมีวินัยในการทำงานต่างๆ ก็ดีเนี่ยในขั้นกว่าของคนญี่ปุ่น เขาทำความเข้าใจไปจนถึงว่าทำไมจึงมีกฎระเบียบต่างๆ เหล่านั้นขึ้นมา ซึ่งคำตอบนะครับที่เป็นรากฐานของวินัยในหลาย ๆ ข้อก็คือ การเคารพในสิทธิของผู้อื่น หรือการไม่ไปละเมิดในสิทธิของผู้อื่น อย่างยกตัวอย่างเช่น ในการสัญจรถ้าเกิดว่าเรามีการขี่มอเตอร์ไซค์นะครับบนฟุตบาทก็ดี หรือว่าจะเป็นการขี่สวนเลนก็ดีแน่นอนครับผิดกฎผิดไม่มีวินัยจราจรอันนี้เป็นขั้นที่1แต่ขั้นกว่าของคนญี่ปุ่นเขาคิดต่อไปว่า ถ้าเกิดว่าเขาไปขับขี่ยวดยานพาหนะนะครับบนทางเท้าหรือจะขี่ย้อนศรขึ้นมาเนี่ยคนที่เดินบนทางเท้า หรือรถที่ขับมาอย่างถูกเลนนะครับในบนถนนหนทางต่างๆเนี่ยเขาก็จะถูกละเมิดสิทธิ์คนที่เดินบนฟุตบาท หรือว่ารถที่ขับขี่มาถูกเลนบนท้องถนนต่างๆเขาควรจะมีสิทธิ์นะครับในการที่จะได้รับความปลอดภัยในการเดินนะครับในการขับขี่ในช่องทางการจราจร โดยไม่ต้องพะวงหรือไม่มีความเสี่ยงอะไรต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุในการเฉี่ยวชนต่างๆ เหล่านี้เป็นต้นนะครับนั่นคือการที่ไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นที่พึงมีนะครับอย่างยกตัวอย่างถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ยนะครับการที่จะมาเข้างานสายก็ดี หรือการไม่ส่งงานตามกำหนดเวลา หรือการไม่ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กติกาต่างๆ ที่ คนที่อยู่ในสถานที่ทำงานได้มีการกำหนดนะครับหรือว่าเป็นระเบียบแบบแผนประเพณีต่างๆ ร่วมกันเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับมันก็คืออาจจะทำให้องค์กรนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับหรือว่าอาจจะมีการส่งงานที่ไม่ทันเวลานะครับหรือว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อยอดขาย หรือส่งผลกระทบในเรื่องของการดำเนินธุรกิจซึ่งตรงนี้แหละครับนะครับมันจะไปละเมิดสิทธิของคนอื่นที่อยู่ในองค์กรเดียวกันว่าองค์กรนั้นเนี่ยควรจะมีการเติบโตนะครับเป็นไปตามแบบแผนเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นและคนคนอื่นในขณะที่ทำงานนะครับหากมีการทำงานที่ต้องประสานกันเนี่ยเขาก็จะสามารถสานต่องานต่างๆ ได้อย่างถูกต้องตรงเวลาและในภาพรวมงานก็จะสำเร็จลุล่วงไปนะครับตรงกันข้ามถ้าเกิดว่า เกิดการละเมิดขึ้นมานะครับไม่ส่งงานหรือทำงานไม่ได้คุณภาพ หรือไม่มีความรับผิดชอบงานไร้ซึ่งวินัยในการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็จะกระทบกับคนอื่นทันที และนี่เป็นรากฐานที่สำคัญเลยนะครับที่ทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นผู้ที่มีวินัยดีเยี่ยมนะครับก็คือเขาเข้าใจคำว่าวินัยนะครับในเทอมของการที่เคารพแล้วก็ไม่ไปละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่น คือเข้าใจในเนื้อแท้ของกฎเกณฑ์กติกาต่างๆ ดังนั้นเนี่ยความรุนแรงของการที่เขาจะไม่ปฏิบัติตาม หรือการที่เขาจะไร้วินัยเนี่ยมันก็จะกระทบกับจิตใจของเขาค่อนข้างมากเพราะเขามองเห็นว่าเขาไปละเมิดสิทธิ์คนอื่น ซึ่งอาจจะสร้างความเดือดร้อน หรืออาจจะสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นๆรอบๆตัวได้ อันนี้เป็นประเด็นแรกนะครับประเด็นที่ 2 ก็คือแน่นอนครับอันนี้มีความเหมือนที่แตกต่างกับในการสอนของคนไทยเราเหมือนกันนะครับอย่างเช่นในสถาบันครอบครัวในโรงเรียนสถานที่ศึกษาต่างๆ ก็มีการสอนกันว่าเราจะต้องมีวินัยนะเช่น เราจะต้องเคารพกฎจราจร เราจะต้องไม่ทำผิดแบบนั้นแบบนี้นะครับเราจะต้องประพฤติปฏิบัติให้มันถูกต้องสอดคล้องกับทางกฎหมาย หรือว่าสิ่งที่สังคมได้ให้การยอมรับแล้วก็คาดหวังต่างๆ แต่ความต่างเนี่ยนะครับญี่ปุ่นก็สอนเหมือนกัน แต่นะครับที่ประเทศญี่ปุ่นคนที่สอนหรือเช่นในสถาบันครอบครัวคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าไม่แสดงตัวอย่างให้ลูกหลานนั้นได้เห็นนะครับนั่นคือถ้าเราสอนเขาแบบไหนนะครับว่าไม่ขับขี่รถบนทางเท้านะครับไม่ขับขี่รถที่ละเมิดกฎจราจรเช่นย้อนศรเขาจะไม่ทำพฤติกรรมต่างๆ เหล่านั้นให้ผู้ที่เขาสอนเนี่ยได้เห็นนะครับแล้วก็บุคคลต่างๆที่อยู่ในชุมชนนะครับก็เมื่อคิดแบบเดียวกันแล้วเนี่ยเด็กๆเมื่อได้รับฟังคำสอนต่างๆ เหล่านั้นแล้วเนี่ยก็จะสังเกตนะครับแล้วก็เห็นว่ามันไม่มีนะครับการละเมิดเกิดขึ้นมาให้เห็น แต่ตรงกันข้ามอย่างในประเทศเราเราก็ต้องยอมรับครับว่าบางทีเราสอนอย่างเราทำอย่างหนึ่งนะครับเราสอนลูกว่า อย่าไป ละเมิดกฎจราจรนะเราจะต้องไปทำงานทำอะไรต่างๆให้ตรงเวลาส่งงานแล้วก็เคารพในเรื่องของระเบียบแบบแผนขององค์กรนะครับแต่ว่าตัวที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เองเนี่ยก็ทำซะเองนะครับเช่นขับขี่รถไปส่งบุตรหลานนะครับไปโรงเรียนก็มีการละเมิดกฎจราจรโดยที่พยายามหาความชอบธรรมหรือว่าหาในเรื่องของเหตุผลว่าเอาหน่าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวหรือมันเป็นเพราะว่ารถมันติดมากเดี๋ยวเราไม่ทันนั่นคือเป็นการสร้างความชอบธรรมหรือหาเหตุหรือหาเหตุผลมาพยายามอธิบายเพื่อที่จะแก้ต่างนะครับกับคำสอนของตัวเองแต่ว่าคนที่เป็นบุตรหลานหรือเด็กๆเนี่ยเมื่อตัวเองได้เห็นตามนั้นแล้วกับสิ่งที่ได้ยินได้ฟังมามันไม่ตรงกันนะครับมันก็เลยเกิดความขัดแย้งกันและสุดท้ายเนี่ยตัวเองก็เติบโตมาแบบนั้นนะครับอาจจะสอน ใน generation ต่อๆไปในลักษณะเดียวกันแต่ตัวเองก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งอันนี้จะเป็นข้อที่2เลยนะครับสำหรับข้อที่3เนี่ยต้องยกประโยชน์ให้กับในเรื่องของความสามัคคีนะครับของชุมชนเลยทีเดียวนะครับซึ่ง ต่อเนื่องจากในข้อที่2เนี่ยก็คือในระดับครอบครัวนะครับคนที่สอนคุณพ่อคุณแม่สอนแล้วก็ต้องทำตามนั้นด้วยไม่ใช่สอนอย่างแล้วก็ทำอย่างแต่ว่าพอมาเป็นในระดับชุมชนแล้วนะครับความต่างของสังคมญี่ปุ่นอย่างหนึ่งก็คือในสังคมญี่ปุ่นเนี่ยคนที่เป็นแกะดำเนี่ยจะอยู่ยากนะครับคนที่เป็นแกะขาวมีจำนวนมากมายจากสถาบันครอบครัวที่เติบโตขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อมีใครก็ตามที่แหลมออกมาหรือทำอะไรต่างๆที่เป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นหรือเป็นการละเมิดกฎเกณฑ์กติกาตามครรลองของสังคมที่ทำกันเนี่ยนะครับคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ที่เป็นแกะขาวเนี่ยก็จะรุมประนามนะครับคำว่ารุมประนามเนี่ยไม่ได้ไปประทุษร้ายหรือทำอะไรเพียงแต่ว่าจะเป็นการที่จะ ไม่ว่าจะเป็นการสอนหรือเป็นการที่จะประนามด้วยสายตานะครับหรือแม้กระทั่งบางรายเนี่ยก็มีการเข้าไปพูดว่ากล่าวตักเตือนนะครับโดยที่ไม่ได้เกรงกลัวอะไรเพราะสิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาคนที่เป็นแกะดำที่พยายามละเมิดมันมีเพียงหยิบมือเดียวน้อยนิดนะครับมันก็จะถูกสังคมเนี่ยช่วยกันตบแต่งนะครับแล้วก็ตบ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 ให้สุดท้ายเนี่ยมีการปฏิบัติที่ดีที่ถูกต้องตามครรลองที่ควรจะเป็นแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบตรงนี้ในสังคมคนไทยเราต้องยอมรับว่าของเมืองไทยเนี่ยนะครับแกะขาวเนี่ยจะอยู่ยากนะครับเพราะว่ารอบๆตัวเนี่ยจะเป็นแกะดำซะส่วนใหญ่นะครับหรือแกะเทาๆนะถ้าเราสังเกตเห็นอัตราการเกิดการละเมิดกฎไปเรื่อยๆที่ง่ายสุดก็คือเป็นกฎจราจรเนี่ยนะครับย้อนกลับไปเมื่อ5ปี10ปีเราจะเห็นปริมาณคนที่ขับขี่รถสวนเลนได้น้อยนะครับหรือว่าเราจะเห็นขับขี่บนทางเท้าเนี่ยค่อนข้างน้อยแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไป5ปี10ปีเนี่ยกลับกลายเป็นว่าเอ๊ะคนที่ขับขี่มาถูกต้องเนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนตัวเองนั้นผิดซะเองต้องหลบให้นะครับเนื่องจากว่าแกะดำทวีปริมาณมากขึ้นแล้วก็มีการสอนลูกหลานมีการ สร้าง generation ถ้าเลวร้ายที่สุดก็คือว่าตัวเองกลับไปสอนด้วยซ้ำไปว่าทำแบบนี้ไม่เป็นไรหรอกนะครับเราไม่ค่อยมีตังค์เราจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้คือมีการ mix ในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เป็นปัญหาส่วนตัวเข้ามาเป็นต้นนะซึ่งตรงนี้มันต้องใช้ระยะเวลานะครับในการบ่มเพาะเยาวชนนะครับแล้วก็สร้างตัวสถาบันสังคมแล้วก็สร้างสถาบันครอบครัวนะครับแล้วก็สถาบันสังคมเนี่ยให้มีความแข็งแกร่งซึ่งแน่นอนครับว่าเราไม่สามารถที่จะปลูกฝังได้เลยในวันเดียวใน2วันหรือใน1ปีนะครับเราจะเห็นว่าของญี่ปุ่นนะครับตั้งแต่สถาบันครอบครัวนะครับสอนให้เข้าใจในนิยามความถูกต้องในการไม่ไปละเมิดสิทธิสถาบันครอบครัวสอนตามนั้นแล้วก็บ่มเพาะไม่แสดงตัวอย่างให้เห็นนะครับแล้วคนในสังคมก็แสดงตัวอย่างที่ถูกต้องให้เห็นนะครับใครที่แหลมออกมาใครที่ผิดสังคมก็จะรุมประณามแล้วก็ ขัดเกลาให้เขาเนี่ยมันเป็นคนดีขึ้นมา จะเห็นว่า process ในการที่สร้างเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาที่เรียกว่าอาจจะต้องเป็นการคาดหวังใน generation ถัดไปด้วยซ้ำไปนะครับ เมื่อเรามองแบบนี้แล้วนะครับ เราไม่เริ่มหรือเราไม่คิดที่จะเริ่ม หรือเราไม่รู้เราอยากต้องการที่จะกินผลมะม่วง แต่ในการบริหารจัดการในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยแทบจะน้อยมากที่จะไป ปลูกต้นมะม่วงจากเมล็ดนะครับแล้วก็รอให้ผลิดอกออกผลนะครับเพราะใช้ระยะเวลานาน เรานิยมใช้กิ่งตอนก็ดี หรือว่าไปล้อมมาแล้วก็หวังผลต่างๆ เลย ซึ่งมันใช้ไม่ได้กับเรื่องของการปลูกฝังแล้วก็การปลูกสร้างความมีวินัยนะครับ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับว่าเราจะต้องเข้าไปดูว่าทำอย่างไร เราจึงจะพัฒนาหรือสร้างคนไทยให้มีวินัยได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากเกินไป ที่สำคัญคือเราจะเริ่มเมื่อไหร่ ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ในวันนี้ครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคย ขอบคุณและสวัสดีครับ